ใครนอนไม่หลับนะครับ ต้องออกกำลังกาย สาม อย่างนี้นะครับ เพราะว่าจะช่วยทำให้การนอนหลับของคุณดีขึ้นนะครับ ฝึกโยคะเป็นประจำนะครับ จะช่วยสามารถทำให้การนอนหลับเนี่ยเพิ่มขึ้นได้อีกประมาณ หนึ่งร้อยสิบ นาทีนะครับสำหรับใครที่นอนหลับแล้วตื่นบ่อย นอนหลับไม่ดีลองเริ่มฝึกโยคะดูนะครับ อีกอันนึงครับคือเรื่องของการฝึกไทจี้ครับ การฝึกไทจี้เนี่ยจากงานวิจัยเนี่ยบอกว่าสามารถทำให้นอนหลับเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ประมาณ ห้าสิบสอง นาทีนะครับ แล้วก็ลดอาการที่ตื่นกลางดึก แล้วก็ลดเวลาช่วงที่หัวถึงหมอนเนี่ยก็หลับได้เร็ว อันสุดท้ายนะครับคือเรื่องของการเดินหรือว่าการวิ่งจ็อกกิ้งนะครับ จะสามารถทำให้คะแนนที่บอกถึงคุณภาพของการนอนเนี่ยดีขึ้นประมาณ เก้า จุดเลยนะครับ อันนี้เขาใช้การตรวจด้วย พี เอส คิว ไอ นะโดยสรุปนะครับ ใครที่มีอาการนอนไม่หลับ การออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นโยคะ ไทจี้ หรือว่าการเดินการจ็อกกิ้งนะฮะ จะช่วยทำให้คุณหลับดีขึ้นได้นะครับ